ฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีกุมนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่สิบสอง เมษายนเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่สิบแปดเมษายน เป็นสัปดาห์ที่นะครับชาวลัคนาราศีกุมดาวพฤหัสได้ทับลัคนาของท่านเป็นที่เรียบร้อย อีกทั้งดาวอังคารก็มีการขยับย้ายราศีนะครับเท่ากับว่าดาวอังคารนั้นก็ไปตีโกนร่วมธาตุลม กับชาวลัคนาราศีกุม และดาวเกตก็เป็นดาวอีกดวงหนึ่งซึ่งตีโกนร่วมธาตุลมนะครับกับชาวลัคนาราศีกุม ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ยังไม่นับดาวนะครับอีก สามสี่ ดวงที่โยกหน้าชาวลัคนาราศีกุม ไล่มาตั้งแต่ดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์และรวมไปถึงมฤตยูที่อยู่ตรงนี้นานแล้ว ดาวทั้งหมดที่ผมที่ผมเอ่ยมาตรงนี้นะครับให้ผลดีเด่นในเรื่องของการเงินการติดต่อประสานงานการริเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรที่เป็นเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ๆหรืออะไรที่มันไม่เข้าที่มาก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสที่จะเข้าที่เข้าทางขึ้นได้ วันจันทร์มีโอกาสที่จะมีโชคดีหรือได้เงินได้ทองวันอังคารวันพุธเป็นวันแห่งความสบายอกสบายใจเรื่องของสัมพันธภาพ พฤหัสศุกร์เสาร์นะครับเป็น สามสี่ วันที่ติดต่องานจะมีความสำเร็จหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์ก ก็มักจะนำพาซึ่งความสำเร็จมาให้ชาวลัคนาราศีกุมเป็นอย่างดีนะครับจนไปจนถึงวันอาทิตย์สุดสัปดาห์เลยก็ว่าได้ ถ้ามองตรงนี้นะครับจะเห็นว่าดาวอาทิตย์ที่โยกหน้าชาวลัคนาราศีตุลเอ่อราศีกุมนั้นดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดและดาวอาทิตย์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนความรักคู่ครอง ชาวลัคนาราศีกุมที่ยังโสดมีโอกาสจะมีความรักเข้ามานะครับหรือใครคนใดคนหนึ่งซึ่งเคยติดต่อกันแล้วห่างหายไปมีโอกาสจะติดต่อกลับมาก็ได้ หรือใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วคู่ครองอาจจะนำโชคดีในเรื่องการเงินการทองหรือว่าลู่ทางต่างๆในเรื่องของการเงินอินคัมต่างๆที่ดีมาให้คุณก็ได้ นะครับนี่ยังไม่รวมนะครับดาวศุกร์อีกดวงหนึ่งซึ่งถึงแม้ว่าจะมีตำแหน่งเป็นปะ ปุปุปะปะแต่ดาวศุกร์ก็ได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์ศุกร์อยู่ในภพที่สามเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์ ชาวลัคนาราศีกุมนะครับจะมีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็นใครเห็นใครก็มีความรู้สึกดีใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็ชอบและที่เด็ดกว่านั้นคือดาวพฤหัสที่ย้ายมาก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่ยี่สิบเก้ามีนาคมดาวพฤหัสทับลัคนะครับได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์นรเกณฑ์อุดมเกณฑ์ การงานหรือว่าการติดต่อประสานงานต่างๆจะเริ่มขยับดีขึ้นขยับดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนทีเดียว แล้วก็ถ้าเกิดคุณจะลงทุนนะครับอะไรก็แล้วแต่มีโอกาสที่จะได้เอ่อมีอินคัมหรือว่ามีสิ่งที่ดีๆกลับมาก็เป็นไปได้เช่นกันด้วยอิทธิพลของดาวที่ดีๆหลายดวงตรงนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุม แต่อย่างไรก็ตามครับชาวลัคนาราศีกุมดาวพฤหัสทับลัคทำอะไรก็ตามต้องอ้างอิงผู้ใหญ่หรือคนที่เขามีวัยวุฒิคุณวุฒิสูงกว่าคุณเข้าไว้อะไรที่มันไม่ถูกต้องหรือไม่แน่ใจก็อย่าไปดื้อแพร่งครับยังไงก็แล้วแต่มีคนคอยชี้แนะช่องทางให้ผมว่าดีที่สุดและก็ทำให้ชาวลัคนาราศีกุมนั้นเวลาทำอะไรก็ง่ายยิ่งขึ้นอะไรไม่ค่อยถนัดต้องอาศัยคนชี้แนะและเดี๋ยวคุณจะได้รับสิ่งที่ดีกลับมาขอให้โชคดีสวัสดีครับ
ฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ ยิ่งฟังยิ่งดวงดี